สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลุงสมควรเหมือนเดิมโอ้ เสียโอกาสมากนะครับคนก็ โทรมาหาผมทั้งหลายคนนะครับ สำหรับคันนี้ยังอยู่นะครับ L22 นะลุง
22
01 ก็หลุดจองนะครับ เพราะว่าจองปากเปล่าเนาะอย่างคันนี้แหละเขาก็บอกว่าตอนเอาอะถามว่าเอาชัวร์หรือเปล่าเขาก็บอกว่าชัวร์ 1000% เอาหัวรับประกันได้เลย <laughs> แต่ว่าถึงเวลาจริงๆแล้วก็ไม่อันนี้นะครับผม ก็ขอให้คนที่ว่าจะเอามาจะเอาจริงๆนะครับ ก็ลุงก็ขายไม่แพงนะครับ 37,000ต่อรองได้นะลุง หรือว่าจะเอา 35,000ก็ได้นะครับห้ามต่อรองนะครับผม แล้วแต่ <laughs> คันนี้ก็อาจจะดูมาแล้ว
เอา 37,000แล้วก็ต่อรองได้
37,000ต่อรองได้ 35,000ต่อรองไม่ได้นะครับผม
เอางั้นเนี่ย
เผาหัวนะครับ
รุ่นเผาหัว
รุ่นเผาหัวคันนี้ผมก็เคยรีวิวไปแล้ว ขับได้ปกติ แต่ว่ายกแขนยกไม่ขึ้นนะลุง แขนตัวนี้นะครับ
ต้องไปเช็คน้ำมันน่าจะพวกเช็คน้ำมันเนี่ย
อาจจะเป็นน้ำมันแห้งนะครับต้องเอาไปเช็คดูพวกไส้กรองพวก แต่ว่าปั๊มเปลี่ยนมาใหม่เนี่ยผมว่าน้ำมันมันน่าจะแห้งเพราะว่าตรงนี้สายตรงนี้มันซึมนะครับเนี่ย แต่ว่าเครื่องดีนะครับเกียร์ดี
ดีหมด
ดีหมด <laughs> เฮ้ยติดง่ายนะครับใน
ได้ แค่สภาพแบบเนี้ย แน่
เปิดไม่ออก จะให้ดูเครื่องสักหน่อย
มืดไปหน่อยไง
ครับ ขับได้ปกตินะเกียร์ทุกเกียร์เข้าได้ปกติเนาะลุง
ได้
โอเค
เอาโอ้โห
โอ้โห ที่ผมก็เคยขับ
ขับแล้ว
ลุงเคยขับให้ดูแล้วนะครับ
ลองแล้ว
อันนี้กำลังสตาร์ทให้ดูใหม่ก็จะได้ตัวรถ แล้วก็
รีบ
คือมีหมดนะครับเดี๋ยวผมจะให้พามาดู L26 ก็ มีคนเอาไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมีผานพวงนี้นะครับ นี่ได้ผานพวงนี้นะครับ แล้วก็สาลี่คันนี้นะครับผม สาลี่คอสั้น พื้นผุอย่างเดียว แชสซีก็ ยังได้อยู่ครับ
เป็นอยู่พื้น
ยังได้เป็นอยู่ที่พื้นเพราะว่าตัวนี้ไม่อันนี้เนาะดูแค่เหล็กรางข้างๆนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าตัวนี้ผุคือต้องอันนั้นแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ผุนะครับ แค่พื้นก็
ใช้ไม่ได้
เหล็กแผ่น2แผ่น2แผ่นก็แผ่นละ1,000 กว่าบาท เป็นพื้นนะหรือว่าใครมีไม้แล้วก็
ใส่ไม้ก็ได้
ใส่ไม้ก็ได้นะครับ ยางดี คือใช้เลยใช้ได้เลยนะครับ
หาไม้ใส่ก็นั่นได้เลย
นี่นะครับ ยางดีทั้งสองข้างนะครับ ได้สาลี่คันนี้ แล้วก็อันนี้นะลุง
ก็
ผานอันนี้ผานของมัน ใช่ปะ ผานพวน5ใบ แล้วก็ล้อเหล็ก อันนี้ใช่ไหมลุง แล้วก็
นี่
ขุบ
ไหนว่า นี่โครง
แล้วก็ขุบนะครับ นี่นะครับ เผื่อว่ามีล้อเหล็กแล้วก็จะเอาไปลงนานะครับก็ อันนี้คือโครงขุบแล้วก็ลูกมันอยู่ไหนลุง
ลูกอยู่โน่นที่เก่า
ลูกมันอยู่นู่นอยู่ที่เดิมนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปดู มีคนถามว่าอันนี้ขายไหมลุงรถตัดหญ้า
โอ้ยจะไว้ตัดสวน
<laughs> ลุงไม่ได้ขายนะครับ โครงการนกไม่ขายแล้วลุง มีคนเล็งหลายคนแล้วเนี่ย
นะ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวทำไม่ไหวจริงก็จะขาย
อ๋อ แล้วก็ขุบอันนี้นะครับ
ลูกมัน
ลูกมัน
แก่หน่อย
ก็ฟันหลอ
เหมือนเจ้าของแหละ
<laughs> ฟันหลอไป1 2 3 4 ซี่
สามที่
ซื้อใหม่ก็ได้ใบละ10 กว่าบาทนะครับ
โอ้ซ่อมมาเหล็กอะไรตัดก็ได้
จะได้ขุบตัวนี้นะครับ น่าจะหมดแล้วแหละเนาะลุง
หมดแล้ว ไม่มีแล้ว
37,000ต่อรองได้ แต่ว่า35,000ต่อรองไม่ได้นะครับ35,000ต่อรองไม่ได้เอ๊ยยังไงนะพี่สันเนี่ย
เดี๋ยวก็จะตีเอา
<laughs> ก็โทรมาเอาเบอร์ที่พี่สันได้นะครับ หรือ
เอาชัวร์เดี๋ยวถึงจะให้เบอร์ต่อ ถ้าไม่ชัวร์ไม่ต้องให้ครับเบอร์
<laughs> พิกัดก็อยู่ที่หางน้ำสาครนะครับจังหวัดชัยนาทนะครับอำเภอมโนรมนะลุง
ครับ
จังหวัดชัยนาทนะครับเดี๋ยว
ตำบลทั้งน้ำ ติดวิไลเกษตร
แถววิไลเกษตรแถววัดป่าสัก
วัดป่าซัก จับไอ้หมุดมาได้เลย แต่ไอ้รถคันนั้นมันก็มาถูกไอ้รถรั้วไอ้รถ
แล้วข้อก็ผมส่งหมุดมาให้
รั้วถึงเข้าหน้าบ้านเลย
ก็ผมส่งหมุดมาให้ก็มาถูกเลยครับ
เออนั่นแหละ
แต่โทรมาหาพิสันที่ 0982087412 นะครับ ก็เอาไปเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้มีในนงในหน้าอะไรเพราะว่าผมจัดการของผมไปแล้วนะครับ ก็
เออ
ยางดี <laughs>
ถ้า37,000ก็ค่อยเอาในหน้า
เออ <laughs> หรือว่าจะให้ผมก็ได้นะครับเขามีแค่ยางนะครับตรงนี้แต่ว่าดอกเต็มนะ
ไปดูเอาเป็นไรก็ไปซ่อมมันของเก่า
ดอกเต็มนะครับอาจจะใส่แค่ ยางลงยางในมันก็ใช้ได้เลยนะครับ ใส่แค่ยางในนะครับเพราะว่า ดอกมันยังเหลือเยอะ ล้อหน้า
ล้อหน้ายังยางเปอร์เซ็นต์เลยนะใส่มาใหม่นะ
เหรอ โอ้ย
ใหม่ได้หลายปีแล้วเอา
ลืมบอกพวงมาลัยแน่นนิดนึงอาจจะเป็นตรงนี้นะที่มันดังแอดแอดนี่นะครับอาจจะเป็นแค่ตรงนี้นะครับเพราะว่าไม่เกี่ยวกับชุด คันชักคันส่งอะไรนะครับอาจจะต้องถอดตัวนี้เช็คดูนะครับ พวงมาลัยมันแน่นนิดนึง แล้วก็
นอกนั้นก็น่าจะโอเคนะ
ครับ แล้วก็หางยกไม่ขึ้นที่แรกยกขึ้นสงสัยน้ำมันมันแห้งจัดจริงๆนะครับ
เออ
แค่นี้แหละ
ไม่ได้ดูน้ำมูกมันมาหลายสิบเป็น10
ครับ
ปี
เครื่องดี เกียร์ดีแล้วก็มีสาลี่ผานขุบ ล้อเหล็ก คือคุ้มอ่ะคือได้แค่ราคาเศษเหล็กอ่ะ <laughs> แต่ว่าอันนี้รถใช้งานได้นะครับ
แค่ผานนึงก็หลายบาทแล้ว
มีคนถามผานสี่ขายไหมลุง
<laughs> ไม่ขายเอาไว้เก็บไปนะ
ไม่ได้ขายเอาเก็บไว้
เผื่อ
เผื่อ
ไงเราต้องมีใหม่อยู่แล้ว <laughs> ต้องซื้อไง
<laughs> เดี๋ยวลุงไปหาซื้อมาใหม่นะครับตอนนี้เอาเงินมาปลูกดอกไม้ก่อน <laughs>
เออ
ครับตามนั้นนะครับผม โอเคครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ